สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้ก็ยังคงมาติดตามหัวหน้าโจ้ยกับเจ้าส้มเช้งเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ วันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะ ว่าทำไมบุญรอดยืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมยืนบนคูสระเลยครับนี่ แนวนี้เลยด้านหลัง ยืนฝั่งนี้ฮะ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย เผื่อวันนี้จะแคล้วคลาด ปลอดภัยจากขี้โคลนครับ ปลอดภัยเยอะแหละ ถ้ายืนห่างๆอ่ะ ถ้ายืนใกล้ๆนี่ ยังไงก็ไม่ปลอดภัย เอาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยฮะ วันนี้ดูมุมสูงบ้าง มุมกว้างๆบ้าง ถ้ายืนข้างล่างก็เห็นแต่ข้างล่างเนาะ เห็นไม่ทั่ว นี่ ยืนอยู่ข้างบนเห็นทั่วเลย อ่ะ ส้มเช้ง ส้มเช้ง วันนี้อยู่ใกล้ส้มเช้งหน่อย ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ ส้มเช้งเรา อืม หัวหน้าโจ้ยเราก็ยังคงขมักเขม้นกับการทำงานอยู่ ยังคงตักขี้โคลนอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า นี่ ผมยังไม่รู้เลยนะ ว่างานหลวงระดับความลึกอยู่ที่ไหน หรืออยู่ หรืออยู่ตรงนี้ ตรงพื้นเรียบๆนี่ อันนี้ผมยังไม่ได้สอบถามหัวหน้าโจ้ยเลยฮะ โอ้โห ดูดิ ถ้าทางวิ่งคล่องเมื่อไหร่ปุ๊บ หัวหน้าโจ้ยจัดหนักทันทีเลย ดูใส่ดิ เริ่มเพิ่มน้ำหนักให้กับหกล้อดั้มแล้วนะ อ่า ส่วนรถไถสายดันเรา ป่าเย้ย ยังคงยังไม่ใส่ล้อนะ ล้อยังอยู่กับที่ อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ทักทายหัวหน้าโจ้ยหน่อย หันมาเห็นผมแล้วนะ หันมาเห็นผมแล้วนะ เออ วันนี้ไม่ได้กินผมหรอก เพราะว่าผมอยู่ไกลหน่อย เมื่อวานเจอบอมใหญ่เลย โอ้โห บอมชนิดที่ว่ากระเด็นเปียกทั้งตัว กล้องเกิ้งนี่มัวไปหมด วันนี้ขออยู่บนนี้แล้วกัน ได้เห็นมุมกว้างมั่ง นี่ มุมนี้จะเห็นสองคันเลยฮะ ในการทำงาน ดูทีเดียวเห็นสองคันเลย เห็นเจ้าปีศาจกับเห็นส้มเช้ง นี่ ดูมุมกว้างมุมยาวไปเลย สบายตาไหมวันนี้ สงสัย อ้าว โอ้ ได้ยินเสียงขี้โคลนหล่นนี่ เป็นเหมือนเหมือนเป็นโรคจิตไปเลยผวาไปทันทีเลยผมนี่ เห็นขี้โคลนกระทบลงกับพื้นนี่ดังตุ๊บนี่เอาแล้วผวาเลยหลังจากเจอบอมใหญ่ไปเมื่อวาน อ่ะเห็นไหม เริ่มเพิ่มน้ำหนักกันแล้วนะ เพิ่มน้ำหนักให้กับหกล้อแล้วครับ ทางเริ่มอยู่ตัวกันแล้ว เดี๋ยวอีกสัก สองสามวันคอยดูเหอะถ้าฝนไม่ตกนะ รับรองฝุ่นนี่ตลบอบอวนแน่บ่อนี้ มีฝุ่นแน่ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ถ้าฝนตกก็ยังคงชื้นๆแบบนี้ไปเรื่อย โอ้โหโอ้โห เสียงท่อแล้วให้ลั่นเลยนะ อืม รู้สึกว่าทางด้านซ้ายนี่ จะลึกกับทางด้านขวานะ ไม่เป็นไรครับ ลึกนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเกลี่ยได้ปรับพื้นก้นบ่อให้เสมอระดับตามที่ช่างต้องการได้ฮะ เดี๋ยวควายขี้โคลงมาแต่งนิดหน่อยๆ ก็ได้แล้ว อืม ก็ได้ระดับครับอย่าไปคิดว่าลึกแล้วลึกเลยหัวหน้าโจ้ยนี่เขาหัวสมองอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกวาดขี้โคลนลงไปก็จบแล้วก้นบ่อก็เสมอกันแล้วฮะ วันนี้เริ่มวิ่งไกลขึ้นแล้วนะบรรดาหกล้อฮะ ประมาณหกร้อยได้หกร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรได้วันนี้เทฮะ เพราะว่ามันต้องขยายไหลทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยมันไม่อยู่กับที่ มันก็ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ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 ทำไม คันไร้สังกัดสีแดงนี่ขี้โคลนหล่นแปะแปะแล้วแปะแล้ว โน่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  อย่าซูมไม่เห็นอย่าซูมไม่เห็นซูมแบบสุดๆไปเลย อ่ะล้อรถไถก็ยังพิงไว้อยู่นั่นแหละ โอ้โหดันจนล้อหลุดเลยดีไม่เห็นกับตาถ้าเห็นกับตาคงได้ช็อตเด็ดไปเลยฮะ อ่า วันนี้จะไม่ยอมเปื้อนขี้โคลนนะ เพราะว่ามีภารกิจอยู่ครับ ขี้เกียจกลับไปอาบน้ำอยู่บ้าน นี่ถ้าผมเอาก้อนหินเฟี้ยงไปใส่เจ้าปีศาจนี่จะเฟี้ยงถึงหรือเปล่า กำลังแขนจะมีถึงหรือเปล่า คงไม่ถึงหรอก ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ หาเอาก้อนดินเฟี้ยงใส่สักหน่อยแกล้งหัวหน้าโจ้ยฮะ หรือว่า ปลุกลังแตนก็ไม่รู้ <laughs> อ้าวนั่นใครมาน่ะ ใครมา ลองของอ่ะเดินกลางร่มมาแล้ว จะมาลองของหัวหน้าโจ้ยหรือเปล่า อ่ะเจ้าเล็กปีนมาดูครับว่ากระบะนี่มีดินติดเต็มไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะ นี่ มีคนมาลองของกับหัวหน้าโจยแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าจะโดนบอมเหมือนผมไหม สังเกตกลางกลางร่มอยู่ ยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์ ยังไม่หันมองมาทางนี้นะหัวหน้าโจยแต่รู้แล้วว่าเห็นผมนั่นแหละ เห็นผมยืนอยู่ตรงนี้แหละ แต่ยังทำอะไรผมไม่ได้ไง อ่ะดูดูดูอย่าคอยดูนะ อย่าคอยดูนะ เดี๋ยวดูดิว่าหัวหน้าโจยจะทำยังไง เอาละ เอาละ เริ่มเอื้อมแล้ว เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวรอให้เจ้าล็อกคงคอยออกก่อนครับ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เริ่มช้อนแล้วนะ เริ่มช้อนแล้วนะ ช้อนขี้โคลนแล้วนะ อ่าอ่าไม่แกล้ง ไม่แกล้งครับ ไม่แกล้ง เอ๊ะวันนี้วันอะไรเนี่ย ไม่แกล้งเขา หรือไม่กล้าแกล้ง โอ้โห ยีราผมละแกล้งเอา แกล้งเอา ยีราเขาไม่ค่อยแกล้งเลยนะ ดูมุมนี้ก็สวยดีฮะ อ่า ดู ดู ดูเสาส้มเช้งเคาะมุงกีครับ ความเอาแล้วก็กระแทกเอาหน่อยฮะ แหม ดินก็ออกแล้ว แหม เห็นมุมนี้สวยจริงๆนะฮะ เห็นทั่วเลย ได้ดูวันนี้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ มุมสูงๆด้านนี้ก็ดึง slope แบบหยาบๆไปแล้วฮะ พอเป็นรูปเป็นร่าง เหลืออยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งทางที่หกล้อวิ่งขึ้นบ่อฮะ ยังไม่ได้เอาดินขึ้นเลย เดี๋ยวต้องรอเอาขี้โคลนออกให้หมดก่อน ผมว่าอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะหมดนะ น่าจะเสร็จนะ กับการวิ่งดินเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่ง แต่เรื่องแต่งนี่อีกนาน อีกหลายวัน เดี๋ยวผมนะจะเอาก้อนดินเพียงใส่หัวหน้าโจ้ยนะอ้าวดูดูดู แหมมันเฟี้ยงไปไกลไม่ถึงถ้าเฟี้ยงถึงจะโดนแน่เลย โอ้หยอกหยอกหยอก หยอกชายบ้านนาครับเมื่อกี้ขี้โคลนเมื่อกี้นี้ ชายบ้านนาไปยืนหลบอยู่นู่น โดนไปสักหน่อยหนึ่ง อ้าว อ้าวสวิงแล้วสวิงแล้ว <laughs> ว่าจะไม่โดนแล้วโดนจนได้เอา <laughs> โดนทุกคนครับที่เข้ามา ไม่มีใครมั่งจะไม่โดนโดนกลับไปทุกคนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าชายบ้านนาแอบอยู่ข้างเจ้าส้มเช้งเนาะหัวหน้าโจ้ยก็ขี้โคลนเวียงใส่เมื่อกี้นี้นิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ